รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดโครงการหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ ภายใต้โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เชฟอาหารไทย วันที่ 18 มกราคม 2568 รองศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาด รักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เป็นประธานเปิดโครงการหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ Master Thai Chef Program ภายใต้โครงการ 1 หมู่บ้าน 1 เชฟอาหารไทย ณ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ห้อง 4501 อาคารพวงชมพู 4 คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี สำหรับโครงการหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ ดำเนินการโดยสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี เป็นส่วนหนึ่งของนโยบาย One Family One Soft Power ของรัฐบาล ตั้งเป้าพัฒนาและยกระดับศักยภาพด้านวัฒนธรรมสร้างสรรค์ให้คนไทยทุกคน มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะฝีมือคนไทยครั้งใหญ่ เพื่อสร้างคนหรือสร้างแรงงานที่มีทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูง จำนวน 20 ล้านคน จาก 20 ล้านครอบครัวทั่วประเทศไทย เพื่อให้ทุกครอบครัวสร้างรายได้ไม่น้อยกว่า 200,000 บาทต่อปี ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี